อันนี้เห็ดป่ะ
เฮ้ยใช่เนี่ยเห็ดโคนพี่ก็ได้เจอกับเห็ดนะครับผม
ฮะ
โหสวยมากๆเลยพี่ช้าโอ้โห
สวยสวยจานเว็บ
เฮ้ย
หรอ โอ้ยจะเอาให้ก่อนเนาะ
นะดูเห็ดที่ผมเจอสองดอกดิพี่ขาใหญ่มากเลยดูดิ
แต่ดูทูพูดเลย
อ๋อดูจู้พูดหรอ เรามีสัมมาคารวะ
ขอบคุณครับ ช่วงเวลาเราก็ได้กินเนี่ย
เป็นหมี่อร่อยนะ
ผมก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่หนึ่งนะครับผม ตื่นขึ้นมาผมไม่เจอน้องแฉนะครับผม เนี่ยผมไม่รู้ว่าไปไหนนะครับผม ตามพี่ๆนะ อาจารย์ เฮ้ยอาจารย์อย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้นะ อาจารย์
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับพบกับผมน้องเชนจากช่องรายการลองดูโอเคนะครับพาพี่รับชมคลิปของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฝากเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสิ่งสำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่แจ้งเตือนให้กับพี่ๆเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับผมมากับพี่ชานะครับผมพี่ชาคนเดิมคนหล่อเช่นเคยครับผมวันนี้เนี่ยพี่ชาผมจะพาไปไหนครับ
<laughs> สวัสดีครับผมปันเนอร์ฟอร์พีพีด้วยนะครับ
วันนี้จะพาผมไปไหนครับ
วันนี้ก็เราจะเข้าไปนอนที่สถานที่ห้างต้องใส่ยัดนะครับที่
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่า
<laughs> จะรีบขนาดนั้นเหรอ
เดี๋ยวสิ
ผมว่าพวกจะมาเหรอ
เดี๋ยวผมมา
โอเค
โอเคไป หาเห็ดด้วยนะถ้าเจอเห็ดบอกด้วยนะพี่
ครับผม
ช่วงนี้เห็ดขึ้นอยู่ด้วย
จ้า อันนี้เห็ดป่ะ
เฮ้ยใช่เนี่ยเห็ดโคนพี่
ฮะ ใช่ป่ะ
โห
โอ้สวยเว้ยนี่
เยอะอยู่เยอะอยู่ในระหว่างทางที่เราเดินทางเข้ามายังที่พักของเรานะครับเราก็ได้เจอกับเห็ดนะครับผม โหสวยมากๆเลยพี่ช้าโอ้โหอันนี้เป็นเห็ดดอก
สวยสวยจ้า
คอมนะครับผม
ดอกคอมเนี่ย
นี่สวยๆเลยโหนี่ได้มื้อหนึ่งแล้วพี่ชา
วันนี้กับข้าวไม่อดแล้วจ้าเดี๋ยวทำให้กิน
อือฮึ ขึ้นแบบสวยมากเลยดูดิ
สวยยิ่งกว่านางฟ้านะ
ใช่ครับผมช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเห็ดขึ้นนะฮะเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดนะครับเพียงแต่ว่า เราเจอระหว่างทางก็เลยจะเอาไปกินนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้พี่ชาเนี่ยเก็บไปนะครับ
เยอะมานะ ก็เยี่ยแค่ เนี่ยจ้า
คุณลงก่อน
สวยมากฮะ
เอาเลยพี่ชาเดี๋ยวผมไปดู
เว็บ
เฮ้ย
ดูมีดในหัวมันแหลมไง นี่เลย สวยๆเลยพี่นี่เลยนี่ดูนี่เลยนะครับผม โอ้โห นะ อาจารย์ก็ไปหาเพื่อนไปหาดูต่อมีรู้ป่ะ โอ้ขัดเลย มัมลา หรอ แต่เดี๋ยวไม่มีแล้วอาจารย์ ไม่มีแล้วแต่เดี๋ยวอะ ได้ละมือหนึ่งไม่ต้องกลัว มัมลา นะ ยี่เฮ็ดบ้าน่ะ เรียบร้อยนะครับนี่เลยดอกสวยๆเลย วันนี้พอแล้วอาจารย์ไป เรืออาจารย์
ฮะ
แล้ว
แล้วสิ
หาเห็ดดิ เห็นไหมวะใส่ห้างเนี่ย
เดี๋ยวเอาของขึ้นไปเก็บก่อนแล้วก็ค่อยหาเห็ดดีกว่าพี่ เพราะของมันหนักไง
ไป
ผมกับพี่ชาเนี่ยได้มาถึงยังที่พักนะครับผมก็จะเป็นที่พักเก่านะฮะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ย เราได้เจอเห็ดนะครับผม
นี่เลยสวยๆเลยอาจารย์
น่าจะได้ประมาณครึ่งโลนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเรา จะเอาไปกินต้มกินนะฮะเพราะว่ารสชาติของมันจะหวานมากๆเลยนะครับผม
ต้ม ว่าเปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวสิ
ว่าเปรี้ยวเลย
เห็ดอะ ไรเปรี้ยว <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมก็กลัวแบบว่าฝนจะตกนะเรารีบขึ้นไปดูพื้นที่ก่อนนะฮะ
ไม่ต้องกลัวละมาแน่นอน
ไปพี่ชา
ไปเลย ไม่ต้องรอ รีบไป
ไม่ต้องรอด้วย
เร็วสิ ตัวเนี้ยให้กำลังดังอยู่ <laughs> ฮะ
ให้กำลังเรียกใช่ไหม
ให้กำลังเรียกเยอะ โอ้
เห็น
ตาดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ตาดีขนาดนั้นแหละ
ขนาดเดือแต่หัวมันยังไม่เจอ
อ้าวสายตาไม่ดีสิอย่างนั้นนะ
ตาไม่ดีมันไม่ใช่ของเราอะ
เออ
ของเราเนี่ย คือ เราไม่ต้องเจอหามากเราก็เจอแล้ว
ใช่
ดีไหม
ใช่มันไม่ใช่ของเราไง
ก็มาเนี่ยดูดิเราไม่ได้มาหานะใช่ป่ะ เราก็เจอแล้ว
เออ
ไปน้ำมือ เฮ้ยของมันไหนถ่าย
ได้สิ โอ้ย
จะเอาให้ก่อนเนาะ
ไหน
เดี๋ยวมันจะเน่าเดี๋ยวมันจะเน่าอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวมันจะเละ
ได้ โอ้โห นี่50 บาทได้แล้วนะ
น่าจะเหลือหรือมั้ง ดูเมื่อเช้าเขาไข่นะถุงนึงถุงละ40 บาทนะ
น้อยหนึ่ง
น่าสงสารมากเลย
น่าสงสารมากเลย
แต่ดีนะที่ว่าเรามีปัญญาช่วย เขาเรียกว่าไงเราโชคดีเนาะ
โชคดีเทศของเรา
เฮ็ดของเรา
อะไรแล้วจะไปเก็บของผมไว้ตรงนู้นทำไม
ว่าจะทิ้งอยู่พอดีด้วย
โอ้โหพี่ชานี่ยังไง
โอ้ไม่ได้มานานเลย
ไม่ได้มานานสิ
โอ้พาเที่ยวออกมาตอนกลางวันเลยนะ
<laughs> พัดที่จอบกลางคืนเหรอ
พา
เราทั้งสองคนเนี่ยได้ขึ้นมาถึงยังห้างของเราแล้วนะครับผม ก็หลังจากเราขึ้นมาถึงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพักสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศที่แบบว่า
เหนื่อย ลม
ดีมากๆเลยนะครับผม
เหนื่อย ว่า
ฝนไม่ตกนะฮะนะ ก็ มองไปสุดหูสุดลูกตาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเมฆหมอกนะครับผม แต่ก็ป่าเขียวขจีมากๆเลยนะครับร่องรอยของวันนี้ที่เราได้ขึ้นมาเห็นก็จะมีคนมาใช้งานนะฮะแล้วก็มีการเอาฟืนขึ้นมาด้วยนะครับก็
สบายเลยจ้ะ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ใช้บริการแล้วหาฟืนเผื่อให้เรานะครับใช่ไหมพี่ชา
<laughs> ใช่ใช่เราจะได้ไม่ต้องขึ้นเดินลงกันนะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราจะขอพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะลงไปหาเห็ดแถบบริเวณข้างๆนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยังพอมีเวลาอยู่ใช่ไหมพี่ชา
ถ้าขึ้น พอแล้วจ้ะ พอแล้ว
พอแล้วอะไร
ได้มือ <laughs>
ได้มื้อหนึ่ง โอ้โหพี่ชาขี้เกียจอีกแล้ว
รู้ว่าไปหาก็
ไปหาก็ต้องเจอ
ไม่เจอเยอะเข้าแล้วข้าหาทีเนี่ยวันละ
ให้ ผมลองดูปะล่ะ
วันนั้นนะหาได้กี่ดอก
โอ้โหตั้งสองดอก
อันเนี้ยดูดิอันนี้คือยังไม่หานะแค่เดินมาแล้วว่าทางเจอนะ
แล้วทำไมพี่ต้องดุผมเนี่ย
ถ้าหาเนี่ยจะขนาดไหน
<laughs>
ขนาดยังไม่หานะดูเนี่ยดูดิดู
โอ้โห
ดอกสวยมากเลยเนี่ย
ดอกสวยโอ้โห
จะหาถ้าคืนเนี่ยดอกเดียวกินเนี่ย ไม่โห
ทั้งคืนได้ดอกเดียวก็พอแล้วด้วย
ไม่พอ
<laughs> ไม่พอเหรอ
กินพอยัง กับข้าวมื้อเนี่ยยังไม่ได้
โอ้ไม่เถียงกับพี่ชาละอ่ะโอเคเดี๋ยวเราพักก่อนนะครับผม ไหนพี่บอกไม่อร่อย
กินไปอย่างนั้นแหละ
<laughs>
ปวดติดคอที่ผ่านเนี่ย
น้ำ
มันก็เรื่องแหละ มันทำไมแม่งโยกกันมาด้วย
อันแม่อือ อันแม่อือก็ ไงพี่ชาย ค่อยๆลงมานะ ค่อยๆลงมาเดี๋ยวผมไป เก็บเห็ดก่อน พี่ตอนที่พี่ลงมาถึงอ่ะเห็นหมดแล้ว โอ้พี่ชาถ้าพี่ชาลงมาช้าขนาดนี้ผมไปหาเห็ดหมดแล้วนะ
จะลืมเมียสิ
<laughs>
ระวังนะ
ถ้าผมไปหาเห็ดนะผมกลับมาถึงพี่ยังลงไม่ถึงหรอก
ก็ไปที่จุดโลทำไมนะไปเหรอ ไปเลย ไป
ผมกับพี่ชาก็ได้ลงมาถึง ข้างล่างต้นทรายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม เราว่าเดี๋ยวเราจะเดินแถบบริเวณข้างๆนี้ดูนะฮะว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่านะครับถ้ามีเห็ดเนี่ยเราจะเอามาทานนะเพราะว่าวันนี้เสบียงของเราไม่มีนะครับผม แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเอาพี่ไปไหน
ทำหมดนะแล้ว ไม่ให้ไง
เอาพี่ไปทางนู้นเหรอ
ไปได้ไปคนละที่
โอเคเดี๋ยวผมไปทางนี้นะ โอเคตอนนี้ผมกับพี่ชาก็แยกย้ายกันนะฮะพี่ชาลงล่างผมขึ้นบนนะฮะ โอ้ยพี่ชาเจอเห็ดแล้วเนี่ย2 ดอกพี่ โอ้เนี่ยพี่ๆครับผม เราเนี่ยเมื่อกี้ก็เดินมาตรงนี้นะแต่ว่าเราไม่เจอนะฮะ โอ้ มันยังตูมอยู่เลยอ่ะพี่ชา โอเคเดี๋ยวผมเก็บเห็ดก่อนนะฮะ ก็โชคดีมากๆเลยอยู่ใต้ ที่พักของเราเลยนะ โอ้โหดินก็แข็งนะฮะ น่าจะได้ นี่ครับได้แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่ามีดเนี่ยหัวไม่แหลมนะ เจอเปล่าพี่ชา ไม่มีอะไรเลยพี่ๆเหนื่อย โอ้ตรงนี้อะไรตอนนี้ผมกับพี่ชาก็ได้แยกย้ายกันไปหาเห็ดนะครับผม เนี่ยได้ปีนเขาขึ้นมาดูเห็ดนะฮะ ก็พอเวลาหาจริงๆจังๆเนี่ยเราหากัน ไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร พอเราไม่ได้ตั้งใจหาเนี่ยเราก็เจออยู่นะ จงแสดงตัวออกมา เจ้าเห็ดน้อย เห็ดอยู่ไหนจงแสดงตัวออกมา ผมเนี่ยได้เดินขึ้นไปหาส่วนข้างบนนะฮะก็ ไม่เจออะไรเลยนะครับผมได้มาแค่2 ดอกนะฮะ ก็จะเป็นเห็ดดอกตูมเลยนะพี่นะส่วนพี่ชาเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูนะฮะเมื่อกี้เรียกผม นะฮะว่าได้หรือเปล่านะครับ ผมได้กลับมาถึงยังที่พักแล้วนะครับ นี่แหละครับผมก็ได้อยู่2 กิโลนะครับพี่ไหนพี่ชา ของพี่ชาดู
นู่นไง
ไม่รวมอันนี้สิ
ไม่รู้ได้ไงก็เจอรู้ ก็เจอเห็นไหม
อ่ะ
เจอมาแล้ว
ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมกับพี่ชาก็จะ
ก่อไฟแล้ว
ก่อไฟสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็กางผ้าชิด
ทำกับข้าวกินแล้ว
เพราะว่าฟ้าเนี่ยร้องเสียงดังตลอดเลยนะ
ดักตุ้งตังตุ้งตังตุ้งตังเลยเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าแต่ที่รู้ฝั่งนู้นน่ะดำๆมาแล้วตกแล้วนะพี่ มา พี่เดี๋ยวเรารีบก่อกองไฟกันดีกว่าพี่แล้วก็รีบกางผ้าชิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะเปียกเอาได้นะครับผม
ใช่
เมนูวันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะครับผมใช่ไหมพี่ชา
ใช่ดิ
เพราะเราเจอเห็ดเราก็ต้องกินเห็ดใช่ปะ
เจอเห็ดแล้ว มันก็ต้องกินดิ
โอเค
จะเอาไปทิ้งได้ไงล่ะ
รู้เรื่อง พี่ชาทำอะไรอ่ะ
เอาขี้ดีออกสิ
อ๋อเอาขี้ดินออก
แล้วจะกินขี้ดิน
ไม่กินเท่
แล้วไม่ใช่ไส้เดือนนะ
ดูเห็ดที่ผมเจอสองดอกดิพี่ขาใหญ่มากเลยดูดิ
เนี่ย ชั้นนี้ปีนี้ถ้าปีหน้าจะเจอมา3 ดอกก็คุ้มแล้วปีนี้
คุ้มแล้วปีนี้เจอสามดอกคุ้มแล้ว
คุ้มคุ้มคุ้มจริง
ไม่อยากหาไงพี่
ปีหน้าก็ไม่เจอแล้วนะเพราะว่าเจอเผื่อไว้2 ดอกแล้ว อ๋อจริงไหมล่ะ
<laughs> พี่ก็เหมือนกันไม่เจอละเจอแค่นี้ก็พอละ
เพราะ เจอเยอะแล้วพอแล้วไม่เจอแล้ว นี่ก็พอแล้วได้มือ
กินเยอะก็ไม่ดี
กินเยอะก็ดีดิอร่อย
<laughs> เอาดีๆนะ
น้ำไม่มีเนี่ยต้องเอาออกเยอะๆ
<laughs>
เพราะมันไม่มีน้ำ
โอ้โห น้ำไม่มีต้องออกเยอะๆแล้วถ้าได้เนื้อน้อยๆเราจะทำยังไงอะ พอ
แล้วก็กินคิดดูคิดดีนี่แหละ
<laughs>
ดีไหมล่ะ
เดี๋ยว
มันจะได้อีกท้อง หน่อยไง
โอเค
แต่ดูทูพูดเลย
อ๋อดูจู้พูดเหรอ ต้มเพียวๆเลยพี่ ล้างสะอาดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยไม่ต้องกลัว
โอเคผมเชื่อใจพี่
ถ้าได้ขี้ใสก็ดี จะได้ทนไว้นาน
ตั้งเลยตั้งเลย เอาดีๆนะตั้งดีๆนะ
ดังนี้ก็
อย่าให้หกนะ
ฝาดูฝา
อ่ะเอาฟางมาปิดด้วย
โอ้โห
พี่ไม่ดันลงไปอ่ะ
ไอ้นี่แหละเดี๋ยวก็มันก็ยุบเลย
โอเคมากางผ้าชิดกันดีกว่า
เหยียดจิ้วเหยียดคอโอ้
โอ้โทษโทษโทษโอ้ยผมก็กำลังมัดอยู่
ไม่พอ
ก็เพิ่งจะกางผ้าชิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าฝนเนี่ยกำลังจะตกลงมานะ ทางด้านโน้นเนี่ยมาแบบมืดๆเลยนะครับ ฝนเนี่ยเห็นชัดเจนเลย ก็คิดว่าน่าจะตกถึงเราก็เลยรีบกางผ้าชิดนะฮะแล้วก็แกง เห็ดของเรานะครับนี่เลยพี่ๆก็กำลังยังไม่เดือดเลยพี่เดี๋ยวเราก็จะเอาเส้นไวๆเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ไข่สักลูกหนึ่งพอป่ะหรือว่าไม่ใส่
ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ใช่ไหม
เอาไว้ให้คุณหมอกินรู้เนี่ย
โอเค ก็ตามนั้นเลยนะครับกับข้าวของเราในวันนี้เนี่ยก็จะมีเพียง เห็ดนะครับผมเนาะแล้วก็เส้นหมี่ไวๆนะฮะ ก็ไม่มีอาหารอะไรใดๆทั้งสิ้นละ ช่วงนี้เนี่ย
ใส่แห้ง
ขาดแคลนอาหารแห้งนะครับผม หากพี่ๆยินดีที่จะส่งมาเนี่ยก็ส่งมาได้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตอบแชทตอบคอมเมนต์นะครับผม อ่ะโอเคก็รอจนกว่าแกงจะเสร็จแล้วเราจะมากินข้าวนะครับ เส้นไวๆ
เดี๋ยวว่า
เส้นหมี่
มันไม่ไหวด้วย
ทำอะไรให้มันไวๆเหมือนสินค้าสิ <laughs>
ไม่พอ
นี่เลยครับ
อย่าไปวุ่นวายมาก แค่นี้ก็วุ่นวายแย่แล้วเนี่ย
<laughs> กลัวฝนจะตกใช่ไหมคืนนี้
นี่ก็วุ่นวายแย่แล้วนี่เขาจะ
เราเนี่ยเคยรับประสบการณ์จากตรงนี้แล้วนะครับก็คือฝนตกพายุเข้าหนักมากเลยนี่ หนักไม่หนักอะถึงกับกิ่งไม้กิ่งนี้เนี่ยหักโค่นลงมานะ
ผม
เนี่ยสิ่งที่เรากลัวก็เกิดนี้แหละใช่ไหมพี่ชา
ใช่
ก็หวังว่าวันนี้เราจะไม่เจอนะครับ
ทีนี้ ถ้าเจอก็ หลบไปนอนข้างล่างนี่แหละไม่กล้านอนแล้ว
กลับบ้านแล้วนะ
ต้องกลับ ถ้าไม่กลับก็ต้องนอนนู่นแหละใต้ห้างเนี่ย
ข้างล่าง เป็นไงรสชาติ บอกซิ
โอ้โห เป็นนี่เหรอ
โอ้โหฝีมือตัวเองนี่ต้องแบบนี้เลย
เป็นนี่เลย
ก็ทำกับข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผมนี่ข้าวสุกแล้วนะฮะแล้วก็อันนี้ปลานะฮะอันนี้ย่างนะครับผมแล้วก็นี
แค่ป่ลา
เห็ดสวยๆเลยรสชาติน่าจะอร่อยมาพี่ทานข้าวกันดีกว่า
นี่ห้ามไม่ได้ อะไร ไม่อร่อย
เห็ดอร่อย
อ่ะ
แต่คนทำอ่ะ ไม่อร่อย กินเสร็จไปหาเห็ดต่อนะพี่
อืม
เดี๋ยวผมนอนรอ นอนเฝ้าข้าวของ
เห็นมัน ไม่ล่ะ
เส้น
ว่าเรากลืนนี่
ยังไม่รู้ว่ามันหมายกันอยู่ป่ะ ไม่หรอ
เฮ้ยเราตัดดุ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 เลย จ้า ตกใจหมดเลยจาน
โอ้โหฟ้าร้องแบบนี้
เห็ดขึ้นแน่นอน
ถึงว่าวันนี้พี่ชายเจอเห็ด
เจอเห็ดดูเห็ดขึ้นเยอะเกิน
ปุ๊บ <laughs> เจอเห็ดปุ๊บนี่
เนี่ย
ถึงกับ
เห็ดขึ้น
ฟ้าร้องเลย
ฟ้าผ่ามันเนี่ยเห็ดขึ้นนะ
ฟ้าผ่าเพราะว่าพี่เจอเห็ดนั่นแหละ
ตกใจหมดเลย
ผมกับพี่ชาก็เพิ่งจะทานข้าวเสร็จนะครับผมก็เมื่อตะกี้เนี่ยฟ้าร้องดังมากๆเลยเพราะว่าฝนมันตกทางด้านนู้นนะฮะตอนนี้ลมก็ดูเหมือนว่าจะพัดมาแบบเบาๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าคืนนี้เนี่ยจะตกหนักหรือเปล่านะครับ โอ้ ถ้าตกหนักนี่เราค่อนข้างจะแย่นะครับใช่ไหมพี่ชา
ไม่กล้านอนว่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยโอ้โหสูงมากๆเนี่ยน่าจะประมาณ20กว่าเมตรนะฮะ นี่เลย ทางด้านนี้เนี่ยท้องฟ้าปลอดโปร่งนะฮะนะ ส่วนทางด้านนี้มืดตื้อเลยนะครับขาวจั๊วะเลยฝนตกนะครับผม นู่นเลยไกลๆนู่นเลย ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมกับพี่ชาก็จะขอนั่งพักนอนพักก่อนนะครับผมเพราะว่าพอเวลากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าท้องตึงหนังตาหย่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องผูกเปลด้วยนะผูกทางด้านนี้นะพี่นะ ทางเดิมปะ
เดี๋ยวบุเลยแบบมาสวัสดีเช้าเลย ใช่เลยที่ละ
อะไรของพี่วะเนี่ย
มาเลย
สงสารผมเถอะพี่
ไปเนอะตามอขอหมัวปี
ไปใต้ชุนเล่หรอไงก็ได้ไปจิ้วเราวิแค่ละเฮียไป
ว้าว
เอาเลย
บุคคลดูบุตรนี่เขาไปสู้เนี่ยบอกว่าก็ไปยกข้อดบ้ากันนะบ้ากูโอ้ โอ้เด้ กัน
เอาเมียว ตอนนี้เนี่ยก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะ เข้านอนกันแล้วนะครับผม ก็ได้ก่อไฟกองใหญ่มากๆเลยนะครับพี่ๆ
อะไรเดือนหนาว
นี่เลยก็ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับคืนนี้เนี่ยพี่ชาไม่น่าจะลงไปแล้วนะครับผม
จะไปทำไมอ่ะ
พี่ชาบอกอยากหาเห็ด
ไม่ว่าแล้ว กินมื้อนึงพอแล้ว
<laughs> เอากินมื้อเดียวพอละ
พอแล้วไปหาก็ไม่เจอแล้ว อันนี้ถึงเวลาก็มาหาเรา
โอเคในค่ำคืนนี้เนี่ยเราก็จะเข้านอนแล้วก่อนที่เข้านอนเดี๋ยวผมจะ ส่องบริเวณรอบๆนี้สักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่า ผมทุกครั้งเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจอะไร ไอ้พวกกิ่งไม้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเสียวนะครับ เหมือนมีตัวอะไรบินลง
วันวะ
บัง ไม่ทันเห็น ตกใจเลย ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้านอนละในวันนี้เนี่ยเราก็ได้กินเห็ดฝีมือของพี่ชาด้วยนะครับเราก็ได้มาเจอเห็ดโชคดีมากๆเลยนะครับก็ง่วงพอสมควรแล้วนะครับผมค่ำคืนนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม หนาวไหมพี่ชา
หนาวครับ
เอ้ยดึกละ
นอนเลย
เข้านอนดีกว่า
ผมก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับ ไฟก็เริ่มที่จะดับแล้วนะครับผมนะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่หนึ่งนะครับผม ตื่นขึ้นมาผมไม่เจอน้องแฉนะครับผม เนี่ยผมไม่รู้ว่าไปไหนนะครับผมนะพี่ๆนะ ผมก็จะหาคนเพื่อนเนี่ย ผมก็ไม่เจอนะครับผมเพราะว่ามันไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอดึกแล้วผมก็ไม่กล้าจะตะโกน ดังมากนะครับพี่ๆนะเพราะว่าในป่าลึกนี้เนี่ยนะ จะลองหาดูว่า มี นกอื่นอยู่หรือเปล่า แล้วมันก็ โอ้โหไม่เจอไฟแปลกๆนะ จาน อะไรเสียเนี่ย เสียงกิ่งเสียงกิ่ง ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่รู้ ผมภาวะไม่ว่าเจอไฟนั่นนะ จาน จาน เฮ้ย จานอย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้นะ จาน จาน ในห้างบนห้างก็ไม่มีนะครับผม นะ ผมไม่รู้ว่ามันไปไหน จุดไฟอยู่นู่นไม่รู้ว่าเป็นใครนะพี่นะ ไม่ไปเจอป่ะ ไอ้ห้างนั่นนะ ผมไม่รู้เป็นน้องแชร์หรือเปล่านะ ดึกขึ้นมาผมก็แปลกใจนะ เพราะว่าผมก็ต้องอัปเดตให้พี่ FC ได้รับรู้กันนะเพราะว่า มันแปลกๆตื่นขึ้นมา ผมก็ไม่เจอเลยไม่หายไปไหนก็ไม่รู้นะ ไฟก็เริ่มที่จะดับแล้วนะครับ เพราะว่า <coughs> ตอนนี้ก็ ตี 1ตี 2แล้วนะครับจะตี 2อยู่แล้วนะครับพี่ๆนะ ผมคิดว่ามันลบผมตรงข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ก็ไม่มีนะพี่นะ ไม่รู้ว่ามัน ไปทำธุระส่วนตัวหรือเปล่า เรียกก็ไม่ได้ยิน นะผมก็ไม่กล้าจะตะโกนดังๆนะ เพราะว่าในป่าลึกด้วย โอเคก็ รอใจสักพักหนึ่งนะ ว่า มัน คล้ายๆมีเสียง คนเดินนะพี่นะ พี่ก็ลองคิดดูด้วยนะไปข้างในกลัวมาก แค่มาให้ตัวไปไหนเนี่ยนะ บันไดลงนะพี่นะดูบันไดลงวะเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะแกล้งผมเลย นะตื่นขึ้นมาผมก็ไม่เจอผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ โอเค ยังไงก็ แต่ผม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ผมก็จะอัปเดตพี่ FC ได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็เจอ ไปแล้ว จาน ไปเจอไหม เดี๋ยวไป จาน จาน ก็ไม่กล้าเรียกเลยมันเป็น น้องเชหรือเปล่า นะพี่เป็นนะ ถ้ามีไฟยังไอ้ห้างเลยนะ จาน
ฮะ
อ้าว เอาเมื่อกี้เรียกไม่ได้ยินเหรอ
ว่าไงพี่ พี่เรียกผมเหรอ
เออ
เรียกตอนไหน
ก็เรียกโอ้โหเรียกโกตันดันแล้วไม่ได้ยินแล้วหุ่งนวดเลยไง
ไม่ได้ยินเลยพี่
ตื่นขึ้นมาไม่เจอจานโอ้โหต้องใจหมดเลย
ปวด
ฮะ
ขี้
โอ้โห
ปวดถ่ายท้องพี่
ก็ไม่บอกกันเลยว่าให้ไปไหนต้องใจหมดเลย
ก็พี่เห็นพี่หลับอยู่นะไม่อยากรบกวนพี่ ทำไมอ่ะ
ก็ตื่นขึ้นมาทีโอ้โหไม่ให้จานคิดว่าหายไปไหน เขาเรียกก็ไม่ได้ยิน ท้ายภาวะหมดเลย
เหนื่อย โอ้โหปีนขึ้นปีนลงนี่ไม่ไหวอ่ะ
ก็เวลาก็บอกกันหน่อยก็ได้
ใช่ อ๋อโอเคพี่พอดีผมปวดท้องไง
นะ
ก็ลงไปถ่าย
ก็
ถ้าปวดฉี่นี่ผมไม่ลงไปหรอกก็ฉี่ใส่ขวดได้
ตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอจานคิดว่าหายไปไหนแล้วเรียกก็ไม่ได้ยิน ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเนี่ย
นี่ผมลงไปถ่ายฝั่งนี้
โอเคจะนอนแล้วนอนต่อดีกว่า
ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมลงไปถ่ายท้องนะตอนนี้ก็ประมาณ 1:00 แล้วนะครับผม พอดีผมกิน เห็ดของพี่ชาไปเนี่ยโอ้โหถึงกับท้องเสียเลย
เสียเลยเหรอ
ใช่ครับ
วันนี้วันละไม่
ก็เห็นพี่ชาหลับอยู่นะมันเลยไม่อยากรบกวนนะเวลาถ่ายท้องผมจะลงไป ถ่ายข้างล่างนะครับผมก็จะขุดหลุมแล้วก็ ถ่ายแล้วก็กบนะครับผม แต่ถ้าปวดฉี่เนี่ยเราอยู่ข้างบนนี้เราก็ฉี่ใส่ขวดได้นะฮะ มันจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับผม อ่ะโอเคก็ยังไงก็ตามแต่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ นอนต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันนี้เนี่ยเราตื่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้ต้มน้ำร้อนแล้วก็ดื่มน้ำร้อนกันนะฮะในช่วงเช้านี้เพราะว่าบรรยากาศมันหนาวมากๆเลยนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับว่าเมฆหมอกยามเช้านี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะจางหายแล้วนะครับผม ซึ่งพี่ชาก็ตื่นมาแต่เช้านะครับผมลงไปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็กำลังเตรียมข้าวของกลับบ้านกันแล้วนะครับผมเนาะ บรรยากาศที่นี่เนี่ยไม่มีฝนนี่กลางคืนค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับเนาะ ถ้ามีพายุเข้านี่ไม่น่ามานะครับผม
ดีจนนอนไม่หลับเลยเย็นเกิน
ในยามเช้านี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับพี่ๆที่รับชมมาถึงท้ายนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผม โดยการที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับผม อ่ะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับไว้เจอกันใน
บายครับผม
EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย
จูจู
ตื่นเช้าวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย
มีท้องลอยด้วย ยิ่งเฮ้ยก็